นี่ผมเดินมาจากเดอะมอลล์ฮะ เข้าตะวันนาครับผม เข้าไปทางหลังนะ เราดูที่ว่าตะวันนาวันนี้เป็นอย่างไร โอ้ นี่มีที่นั่งกินด้วยนะ นี่ อันนี้โซนขายน้ำฮะ นี่ ซึ่งข้อดีก็คือตอนนี้มีหลังคานะ เหมือนโกดังอ่ะ อ่า ฝนตกเราก็ไม่เปียกนะ ดู เออ โซนนี้คือโซนข้างหลังนะ เขาขายเสื้อผ้ากางเกงอะไรพวกนี้ครับผม แล้วก็แฟชั่นแฟชั่นนะ แล้วก็มีสระน้ำด้วย นี่ ถือว่าคึกคักนะ ยังคึกคักอยู่ ตรงนี้ยังคึกคักอยู่ครับผม แต่ผู้คนก็เบาบางลงนะ นี่มีร้านนวดด้วย นี่ นี่ ถือว่าถึงบางล็อกไม่มีแต่ก็ยังมีร้านขายอยู่เนืองแน่นอยู่ สามารถมาเดินเลือกซื้อหากันได้ไม่วุ่นวายมากมายนะ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะ คนเดินแน่นแน่นแน่นตอนนี้คนเดินน้อยอาจจะเพราะว่าหลายคนชอบช้อปปิ้งออนไลน์นะ แต่มานี่เลือกด้วยตาเนื้อนะ ได้หยิบได้จับได้ต้องนะ บางคนซื้อของออนไลน์อาจจะไม่โดนใจพอมาถึงอะไรวะ แต่ถ้าคนโชคดีหน่อยก็โอเค แต่บางคนได้ของไม่ดีก็มี มาตะวันนาเนี่ยของเลือกลากับมือเลย ดีไม่ดีรู้กันหน้างานเลย เนี่ยโซนนี้เงียบนะ เนี่ยเนี่ยอันนี้โซนรอบนอกนะ ก็เหมือนฝนจะตกหรือเปล่า ลมพัด วิ่งหนาวหนาวเนาะ นี่ ตรงนี้เงียบกิ๊บ ตรงนี้เงียบ มันเงียบ มันเงียบจริงๆ เหมือนที่บอกว่าเงียบให้เราได้ทำใจวิปัสสนา นี่โซนนี้ทั้งหมดเลย เงียบกริบเลยครับผม นี่โซนนี้ มันเงียบจริงๆครับผม ดูสิ ไม่มีสักร้านหนึ่ง ถ้าค่ำๆนี้หลายคนอาจมาเป็น outdoor ก็ได้ เออ ดูสิ มีเป็นล็อกเป็นล็อกเลย ทำเป็นโรงแรมไหม ม่านรูด นี่ เงียบกริบเลยอ่ะ ไม่มีสักร้านเลยอ่ะ เงียบจริงๆครับผม <coughs> ไม่สามารถเดินเข้าข้างในได้ด้วยนะ เขาปิดแล้ว เพราะว่าเขาว่าคนไม่เดินแน่นอนเลย อืม ดูสิ นี่จากข้างหลังนี้นะ ตลอดเลยเงียบกริบ เราไปจนถึงข้างหน้านนเงียบกริบ ไม่มีคนเลย เออ เมื่อก่อนจะเงียบนะอาจจะไม่มีรถไฟฟ้ารถไฟฟ้ายังไม่เสร็จแต่ตอนนี้รถไฟฟ้าเสร็จแล้วอ่ะก็ยังเงียบอ่ะเป็นยังไงเนาะ นี่ตรงนี้เข้าข้างในได้ เออก็ยังดีนะ เราจะเข้าข้างในไหม ไปข้างหน้านู้นก็มีขายของนะ เราลองเข้าไปดูข้างในดิ เข้าได้ไหม เอาเข้าได้ อุ้ยข้างในก็เย็นหน่อยนะนี่ในแอร์ แต่ก็เงียบนะดูสิ ไม่มีสักร้าน เงียบเงียบเงียบ ให้คนวิปัสสนาหรือเปล่า ดูสิโอ้ เงียบจริงๆเงียบครับผม นี่มีร้านเสื้อบางร้านอยู่ คือเขาเช่าที่แล้วไงเขาต้องขายนะไม่รู้จะทำไงเผื่อคนเดินมาก็ได้ซื้อ <coughs> เงียบ เศรษฐกิจนะผม เนี่ย เงียบจริงๆนะ เออเงียบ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  อันนี้ก็เงียบ ดูสิ วังเวงไหม เขาวังเวงนะ บางร้านเขายังอยู่ได้นะเพราะว่า อาจจะมีลูกค้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่บางร้านก็ยอมไปดีกว่า อืมเพราะเขาอาจจะมีช่องทางอื่นเลย ตอนนี้ก็ เออ ตรงนี้ก็เมื่อก่อนแน่นนะ เยี่ยมเพราะว่าล่างเลยอุ้ย เด็กน้อยเด็กน้อย นู่นช่วงช่วงเสียงไปหมดแล้ว เมื่อก่อนยังมีอยู่บ้างนะ ตอนนี้ปิดหมดละ อืม ปิดเดี๋ยว <coughs> แต่โซนข้างหน้ายัง พอมีคึกคักอยู่ ไม่วงเวงนะ ข้างหลังไม่เป็นไรแต่ข้างหน้ายังมีขายของอยู่ นะเนี่ยข้างหน้ายังเต็มอยู่ ยังขายได้อยู่ <coughs> แต่ไม่รู้คนจะมาเยอะแค่ไหนเนาะ เนี่ย ยังพอมีอยู่นะ เออ เออ กระโปรงกระเป๋าก็ยังมีอยู่ ใบละร้อยหรอ คือข้อน่าสนนะ นี่ใบละร้อยใบละร้อย นี่ก็ใบละร้อยหรอ เฮ้ยน่าสน อันใบละร้อยล่ะ โอเค เดี๋ยวเข้ามานี่ใบละร้อยเดี๋ยวค่อยมาเอา เสื้อ เฮ้ยเสื้อนี่ก็สวย สี่ร้อยเก้า ดูสี่ร้อยเก้าสวยสวยสวย ดูสิ ดูหรูไอโซเลยอ่ะ เลยดูแพงเลยอ่ะ นี่รองเท้าร้อยเก้าเก้า สี่ร้อยเก้า อืม อืมอืม อันนี้แปดสิบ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 ร้อยหนึ่ง เออแล้วนี้ก็โซนมือถือนะ นี่ตัวละร้อยตัวละร้อยตัวละร้อย แปดสิบร้อยเนี่ยไม่แพง เป็นเสื้อผ้ามือสองนะ แต่ก็ดูสวยนะ เลือกดีๆก็มีนะ สวยอยู่สวยอยู่ กางเกงก็มีเนี่ย โอ้โห สวยสวย สวยครับผม นู่นโซนนู้นก็ทำลงทำเล็บนะ มาทำลงทำเล็บได้เนาะ เออ ดูดีอยู่ อืม มาทำเล็บได้ อืม อืม เดี๋ยวไปดูข้างหน้านะว่าเขาขายอะไร ซึ่งจะเป็นตอนเย็นๆนะ สำหรับคนมาเลือกซื้อเลือกหานี่แล้วก็อาจจะไปซื้อ กับข้าวกินนะ ตอนเย็นๆ เนี่ย นี่ มีกับข้าวนะแล้วก็สกายวอล์กข้างหน้า อาหารเยอะแยะมากมายเลยนะ ตะวันนานะครับผม มากันดิวสันก็มีนะทีนี้ มานะตะวันนา แค่นี้ละบ๊ายบาย นี่เราจะทำอะไรเนี่ย เขากำลังจะเปิดอีกร้านนะ <coughs> โอ้ยโอ้ โอ้โอ้โอ้ <laughs> ช่วยได้นะโกโกวา ชุดโกโกวาของแม่
เขามายืนอยู่นี่สาแม่อยู่นี่มะ
อืม ไปไปซื้อของดีกว่า ของเยอะแยะมากมายว่างเลยนะ ตะวันนา